คือศิลปะกับเยาวชนนะจำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า ในอารยประเทศเขาเขาจะส่งเสริมให้สมองของ เยาวชนเขาเจริญรอบด้าน ไม่ใช่เจริญแต่ด้านซ้ายหรือด้านขวาด้านเดียว ต้องด้านขวาก็ต้องเจริญด้วยด้านจินตนาการก็ต้องเจริญด้วยเพราะเขาถือว่าจินตนาการเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าไอน์สไตน์บอกว่าจินตนาการเนี่ยสำคัญกว่าความรู้ ฉะนั้น เขาต้องการพัฒนาเยาวชนเขาเพื่อจะเป็นผู้ใหญ่ที่ พัฒนาประเทศต่อไปจะต้องมีทั้งสองด้านทั้งด้านจินตนาการและด้านความรู้ นี่นี่จำเป็นมากสำหรับสำหรับเด็ก สำหรับเยาวชน ต้องส่งเสริมศิลปะอย่างบ้านเรานี่เรา ขาดมาก ขาดแม้กระทั่งหอศิลป์ขาดแม้กระทั่งทุกอย่างเพื่อจะให้เด็กไม่มีประสบการณ์ทางทัศนศิลป์ทำให้เขา เขาไม่เข้าใจภาษาทัศนศิลป์เดี๋ยวนี้เขาดูแล้วไม่รู้งั้นเรื่องจินตนาการจะขาด จะหูหัวสี่เหลี่ยมคือคิดอะไรได้เท่าที่คิดอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่ เราก็ดูตัวอย่างประเทศต่างประเทศเขา ไม่ว่าในยุโรปในอเมริกาเขาจะมีหอศิลป์เต็มไปหมด อย่างบ้านเรานี่หายากมาก หอศิลป์ไม่มี พอ เด็กผู้ปกครองแทนที่จะพักวันพักผ่อนหรือพาลูกไปเที่ยวหอศิลปะ เพื่อสร้างจินตนาการเพื่อให้พัฒนาสมองสติปัญญาเขาก็ต้องพาไปศูนย์การค้า เป็นโลกของทุนนิยมเพื่อขายของอย่างเดียวซื้อของอย่างเดียวพอโตขึ้นก็เป็นนักช้อปปิ้งเฉยๆไม่สามารถจะ พัฒนาอะไรได้งั้นหอศิลป์นี่ก็จำเป็นสื่อสื่อมวลชนก็จำเป็นที่ต้อง ช่วยให้ ให้มี activity ในการที่จะสนใจศิลปะ เมื่อประมาณสักสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วผมไปหาอินสน อินสนวงสามเขากลับมาจากอังกฤษใหม่ๆอินสนวงสามก็เป็นศิลปินแห่งชาติของ ของทางเหนือเขา เป็นคนเหนือลำพูนไปถึงแล้ว เขากำลังสร้างหอศิลป์อยู่สร้างบ้านเป็นหอศิลป์บอกทำอะไรอ่ะบ้านหลังไม่พอสร้างสองหลังสามหลังเขาบอกต้องทำหอศิลป์ ผมบอกว่า เออไปทำทำไมเราเป็นศิลปินมีหน้าที่อย่างเดียวคือเขียนรูป ไม่ใช่ต้องสร้างหอศิลป์เพราะ อินสนบอกแล้วใครจะสร้างหอศิลป์เราเดี๋ยวปลวกก็กินหมดในรูปใช่ไหมปลวกก็กินหมด ผมบอกว่า ต่อไปอีกสักสี่ห้าสิบปีแล้ว สังคมมันเจริญขึ้น คนฉลาดขึ้นเขาจะสร้างหอศิลป์ให้เราเอง งั้นเราเขียนรูปอย่างเดียวก็พอปรากฏว่าอินสนบอกว่าอีกร้อยปีแสงหรือคอยไปเถอะ แล้วก็งั้นจริงๆจนผมต้องมาสร้างตอนเจ็ดสิบสองเดี๋ยวนี้อินสนก็สร้างที่ลำพูนมีเนื้อที่ยี่สิบเจ็ดไร่มีหอศิลป์ทั้งสิบหอผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ศิลป์อาจารย์ศิลป์สอนว่า ทำอะไรก็ได้ให้มีประโยชน์กับศิลปะ ผมก็เป็นครูสอนศิลปะเพื่อสร้างลูกศิษย์ขึ้นมาอย่างลูกศิษย์ที่โหนดยาวๆนี่ก็ลูกศิษย์ผมก็ทำศิลปะไม่หยุดเหมือนกันแล้วก็สร้างอีกหลายคนแม้กระทั่งดนตรีก็มีมงคลอุทกอะไรเงี้ยหรือพงเทพประโดนชำนาญติ๊กกิโลก็ไปจากผม ไปจากที่ผมสอนเขาก็ไปเป็นศิลปินดนตรีก็มีแต่คนรู้จักดนตรีเพราะไม่มีดนตรีให้ฟังแต่ รูปเขียนมันไม่มีไม่มีหอศิลป์ให้ฟังคนก็เลยไม่รู้จักหลายคนไปเขียนรูปเก่งอย่างคนมีหนวดมาเนี่ยสุรพลก็เขียนรูปเก่งแต่ไม่มีใครรู้จักเพราะเราไม่มีหอศิลป์ผมก็ เป็นครูก็เป็นครูให้ที่ดีเพื่อ อาจารย์ศิลป์สอนนะเป็นอะไรก็ได้ขอให้ เพราะศิลปะเป็นศาสนา เป็นศาสนาของอาจารย์ศิลป์และของผมก็เป็นศาสนาของผมเหมือนกันส่วนหนึ่งของศาสนานะของผมเหมือนกันงั้นผมก็ต้องพอเลิกเป็นครูผมก็ต้องเขียนรูป ก็คิดว่า ขออยู่อีกห้าปี จะเขียนรูปให้เต็มที่เลยเหมือนกับได้อยู่กับคนรักห้าปีตอนนั้นไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ราชคงชการแล้วก็ไม่รักมากอะไรจำใจอยู่นะตอนนี้ก็อยู่ทั้งห้าปีพออยู่ไป ทำไมมามันไม่ใช่ห้าปีที่มันต้อง อยู่มามัน แปดสิบมันอยู่ได้อีกตั้งยี่สิบปีเอาละสิ รูปเต็มมันก็ต้องสร้างหอศิลป์ขึ้นมานะเพราะว่าก็เป็นมีประโยชน์สำหรับสังคมเพราะสังคมขาด สร้างหอศิลป์แต่ไม่สำเร็จผมก็เลยต้องสร้างเองแล้วผมเป็นคนสร้างชอบสร้างหอศิลป์มานานแล้วเมื่อพอศสองพันห้าร้อยสิบผมก็ทำอยู่ที่ บนห้องแถวในเมืองโคราชหน้าคลังพลาซ่าในเมืองเนี่ย แล้วก็เลิกไปเพราะว่ามันต้องเราขาด ขาดเงินที่สนับสนุนแล้วก็มีภาระต้องทำก็เลิก ต่อมาครั้งที่สองก็มาทำเมื่อสองพันห้าร้อยสามสิบก็ทำอยู่หน้าราชมงคล วิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเพื่อให้นักศึกษาดู แล้วครั้งที่สามก็ที่นี่สองพันห้าร้อยสี่สิบมาทำที่นี่ ก็ก็เห็นอยู่เนี่ยอันนี้ไม่ใช่แสดงงานผมคนเดียวแล้วให้ครูบาอาจารย์ทุกคนมาแสดงใครเขียนรูปมาแสดงได้ แลกเปลี่ยนไม่ใช่ที่เก็บงาน